อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกซ้อมท่ารำของอาจารย์นิรันดร์นะคะ ซุ้มลาวแพน
ชนเสานะคะชนเสา
เจ็ดแปดนะคะ ระวังเสาด้วยนะคะอ่ะพร้อมนะคะ ไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถอยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ <laughs>